ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง2015นะครับก็วันนี้ช่วงเที่ยงนะครับอัปเดตสินค้าเป็นรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับเราทำสัญญาซื้อขายกันนะครับลูกค้ามาจากบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ ได้จอง อิซุกิ TA 230นะครับพวงมาลัย power ระบบหางเป็นรุ่นธรรมดานะครับของเรานะครับ power นะครับสภาพโดยรวมนะครับนี่เป็นการ ซื้อขายกันจริงนะครับ อันนี้ก็จะมีโรตารี่ติดใบดันหน้า แล้วก็ผานนะครับเป็นของใหม่นะครับ ทางร้านเราก็เตรียมจัดให้ลูกค้านะครับโดยที่ลูกค้าได้ดู การติดตามของ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับ ก็ได้มาจากลูกค้าจากบุรีรัมย์นะครับได้มาดูและถูกใจก็ จับจองครับสินค้าของเรานะครับเพื่อท่านใดสนใจเรื่องรถไถ อุปกรณ์การเกษตร แล้วก็อะไรถอดอะไรใหม่ของรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราก็มีนะครับ ติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 099927734 8 ID Line @jrr2015 นะครับยังมีเยอะนะครับรถสวยๆนะครับติดตามผมได้เลยครับ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง YouTube Sarot Thodsaporn นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ผู้ติดตามด้วยนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับขายรถไถพร้อมอะไหล่ด้วยนะครับทั้งใหม่และถอดนะครับอะไรใหม่ของแฟนผม 0848821716 นะครับขอบคุณครับ